โอ้ยโคตรม่วงเลยทีมข้างล่าง
เซนเซอร์
ไอ้นั่นไง Optimus Prime มึง
เออว่ะเซนเซอร์ตอนนี้เตรียมเห็น Optimus Prime เลย
เซนเซอร์
Autobot let's roll out
LL มี Optimus Prime ไหมผมนี่ Optimus ไหม
อ่ะถ้ามันมี Transformer เดี๋ยวกูไปเล่นเลยอ่ะมันมี Transformer หรือเปล่าล่ะ
ลองแปลงร่างเป็น Optimus นะเว้ยมึง
เซนเซอร์ยังไง
มา ไอ้ดำ
ตึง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 
อันนี้กูบอกไอ้มันเป็นจริงไซออนมึงได้เล่นไหมเนี่ย
นี่ไง
เซนเซอร์สอง
เซนเซอร์
เลยพี่ก็สอง
เซนเซอร์พี่ออปติมัส
เซนเซอร์
อีกแล้วเหรอ จังหวะเมื่อกี้คืออะไรวะ
เซนเซอร์
ตึงตึงตึงดึง
Transformer ให้กูดูหน่อยดิ
ปูตังนี่นะ
มา ไอ้อยู่ในดิสปะวะ
ใครพูดไหม
เซนเซอร์มีคน snipe มัน snipe เราพี่
แซม